One two three four action นมัสการสวัสดีนักเรียนนักศึกษาผู้สนใจภาษาบาลีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การติวบีเน็ตใน อี พี ที่สองนะครับ โดยผมลีนุติติทิศรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ทุกท่านมีเวลาข้อละหนึ่งนาทีนะครับ แถบสีเปลี่ยนเวลาหมด เราไม่มีการต่อเวลาเจ็บนะครับ ยิงจุดโทษทันทีครับเฮ้ยไม่ใช่นะครับ เราจะเฉลยแบบทดสอบทันทีนะครับ ตั้งใจทำนะครับ ไปครับ เวลาเดินครับ ข้อใดคือสาธารณนามครับ ช้อยที่หนึ่งครู ช้อยที่สองแม่สาย ช้อยที่สามถ้ำหลวง ช้อยที่สี่วัดพระแก้วครับ คำตอบคือข้อใดครับ แถบสีมันก็เลื่อนขึ้นมันไปเรื่อยๆนะครับ จะมีเสียงเตือนเมื่อเวลาใกล้หมดนะครับ <coughs> ข้อใดคือสาธารณนาม หนึ่งครู สองแม่สาย สามถ้ำหลวง สี่วัดพระแก้วครับ ลองคิดลองกาดูนะครับ <coughs> ตั้งใจทำนะครับ หมดเวลานะครับ เรามาร่วมกันเฉลยในข้อสองนี้นะครับ ข้อใดคือสาธารณนามได้แก่ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ช้อยที่หนึ่งนะครับ ครูนะครับ เป็นสาธารณนามนะครับ เอ่อ เรามาเฉลยกันทีละข้อนะครับ ว่าช้อยแต่ละข้อเนี่ยว่ายังไงบ้างนะครับ หนึ่งครูเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าครูคนไหนนะครับ ไม่ได้บอกว่า ครูลีนุติ หรือว่าครูแก้ว ครูราเชน ครูทรงกฤษอะไรไม่ได้ไม่ได้พูดถึงนะครับเขาพูดแต่ว่าครูเฉยๆเนี่ยก็คือเพียงเป็นสาธารณนามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแม่สายปุ๊บเนี่ยเป็นอำเภอแม่สายเนี่ยเป็นเป็นระบุเจาะจงชื่อลงไปนะครับ เป็นอสาธารณนามนะครับ ถ้ำหลวงเห็นไหมครับจะระบุเจาะจงชื่อว่าเป็นถ้ำหลวงนะครับ ก็เป็นอสาธารณนาม วัดพระแก้วก็เป็นอสาธารณนามนะครับ เป็นชื่อเฉพาะทั้งหมดเลยตั้งแต่ข้อสอง สาม สี่นะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อหนึ่งนะครับ คำว่าครูนะครับเป็นสาธารณนามนะครับ ทีนี้เรามาดูอธิบายเพิ่มเติมนะครับ <coughs> สาธารณนามอยู่ตรงไหนมาจากตรงไหนนะครับ สาธารณนามตรงนี้นะครับ นามที่ทั่วไปไม่ระบุเจาะจงชื่อเนี่ยออกมาจากนามนามนะครับ นามนามมีสองอย่างนะครับ ก็คือสาธารณนามนามทั่วไปไม่ระบุเจาะจงชื่อนะครับ เช่นมนุษย์ สามเณรบ้านนะครับ มนุษย์ก็ไม่ได้บอกว่ามนุษย์คนไหน ไม่ได้ระบุชื่อนะครับ สามเณรก็ไม่ได้บอกว่าสามเณรรูปไหน บ้านก็ไม่ได้บอกว่าหมู่บ้านไหนนะครับ ทีนี้มาอสาธารณนามก็คือนามที่ไม่ทั่วไปนะครับ ระบุเจาะจงชื่อนะครับ คนไทยครับสามเณรบอย บ้านกกอกแบบนี้นะครับ ก็คือระบุเจาะจงชื่อว่าเป็นเณรบอย คนไทยบ้านกกอกนะครับ ก็คือเป็นอสาธารณนามนะครับ แล้วนามนามมาจากไหนครับ ต้นกำเนิดของนามนามก็คือมาจากนามศัพท์นะครับ นามนามคุณนามสรรพนามเนี่ยครับเป็นสมาชิกของนามศัพท์นะครับ นามนามก็เป็นแผนกหนึ่งของนามศัพท์นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองอย่างคือสาธารณนามกับอาสาธารณนามนะครับ ทีนี้เรามาสรุปข้อที่ถูกกันนะครับ <coughs> นามนามก็คือชื่อของคนสัตว์สถานที่สิ่งของนะครับ นามนามแยกออกเป็นสองนะครับ ก็คือ สาธารณนามอย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับ นามที่ทั่วไปนะครับ ไม่ระบุเจาะจงชื่อนะครับ มนุษย์สามเณรบ้านนะครับ แม้แต่คำว่าครูเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุเจาะจงว่าครูคนไหนนะก็ยังเป็นสาธารณนามตรงนี้นะครับ ทีนี้อสาธารณนามก็คือนามที่ไม่ทั่วไป ระบุเจาะจงชื่อนะครับ คนไทยสามเณรบอยบ้านกกอกเป็นต้นนะครับ คือเป็นอสาธารณนามนะครับ คุณครูให้นักเรียนช่วยกันจดหรือว่าท่องตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่สำคัญแล้วก็ในการเขียนการจดเนี่ยจะช่วยให้ความจำเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ อี พี นี้ครับ